น้องของผู้ที่ซื้อปานี่นี่แมันบอก
แมน
มาตายอยู่ใส
แต่อยู่หุ่น
อุ้ยใจเต้นแรงมากตอนนี้คือใจเต้นแรงมาก
เราเคยบอก
เราไปเช็คมาอีกรอบหนึ่งนะครับมันไปเจอข้อมูลสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ มันไปเจอทะเบียนบ้านเก่าแก่นะครับที่มีทั้งชื่ออุทัยปานีและก็ไปเจอชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อลักษมี ซึ่งมันเป็นไปได้สูงมากๆว่ามันอาจจะเป็นรัศมีโสคำแก้วคนนี้นี่แหละพอกดเข้าไปในชื่อลักษมีโสคำแก้วมันไปเจอใบมรณบัตร คนที่ชื่อปราณีเนี่ยเป็นคนแจ้งแจ้งตายด้วยมันไปโผล่แจ้งตายอยู่ที่หมู่ที่สาม ตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี สวัสดีครับขออนุญาตนะแม่ขออนุญาตจ้ะอันนี้บ้านเลขที่อะไรเหรอจ๊ะพี่
แม่หวัดดีจ้า
ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบ แล้วบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าอยู่ที่ไหน
ไม่มีไง
ไม่มี
ร้อยสี่ก่อนหน้านั้นมันเคยเป็นร้อยสี่ใช่ไหมจ๊ะหรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตั้งแต่เดิมมาแล้วค่ะ
เพราะประสิทธิ์เนี่ยเขาเขาตายไงเขาตายไงป้าเขาก็ไม่อยู่มันก็
อ่ะ
นี่นี่บ้านลุงทอนอยู่ข้างนี่
อ๋อแล้วบ้านเขาเลขที่เท่าไหร่จ๊ะหลัง
อ๋อลื้อโดนลื้อโดนลื้อไปแล้ว
หนึ่ง ก็ลื้อออกแล้วค่ะ
นี่ไปแล้ว
เพราะไม่มีตัวตนแล้วไง
แม่แล้วแม่เคยเห็นแฟนพ่อทอนไหมที่ชื่อปานีน่ะ
ก็พี่สะใภ้หนูเนี่ย
แม่ปานีพี่สะใภ้ใช่ไหมเขาเรียกกันแม่น้อยป่ะพี่น้อยแล้วแล้วแม่ตอนที่แม่เห็นน้องสาวแม่ปานีเนี่ยเห็นเอ้ยเห็นน้องเนี่ยน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชาย
ใช่ จ้า น้องผู้ชาย
แม่แล้วทีเนี้ยคนที่ชื่อปราณีเนี่ยเป็นคนแจ้งตายให้กับคนที่ชื่อลักษมีโสคำแก้วแจ้งตายอยู่ที่บ้านเลขที่เก่าของพ่อทอนเนี่ยร้อยสี่
อืม
รัศมี
อ่า
รัศมีรัศมีนี่ลูกชายเขานะ
ฮะ
เป็นผู้หญิงนางรัศมี
เป็นผู้ชาย
นางรัศมี
โสคำแก้ว
ไม่ใช่เลย
อันนี้แม่ไม่คุ้นเลยใช่ไหม
ไม่คุ้นนะแม่ก็อยู่นี่
นางนะ นางรัศมี
นางไม่มี
ไม่เคยเห็นน้องของของแม่ปานีที่เป็นผู้หญิงมาเลยถูกไหม
ไม่มี
ไม่เคย
หนูเช็คไปเช็คมาแล้วเนี่ย แม่ของเขาเนี่ยมาไอ มามีใบมรณะบัตรแล้วก็มาขึ้นว่าเผาอยู่ที่ป่าช้าบ้าน บ้านอะไรนะกะดงดงกระชู
ดงกระชู ป่าช้าดงกระชูอ่ะเขาบอกเผาที่นั่น
ตรงนี้เนี่ย ใช่ พ่อถ้าสมมติว่าผมอยากได้ รายชื่อของคนที่
ที่เขาเผาอ่ะที่เขาเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ดงกระชูอย่างเงี้ยครับพ่อจะมีข้อมูลเก่าๆไหม
เออ เขา
ไม่มีเพิ่งเพิ่งทำปีหกหนึ่งเอง
รายชื่อ
เมื่อก่อนเออเมื่อก่อนไม่มีเมื่อก่อนไม่ได้เก็บไว้
หรือมันเป็นไปได้ไหมที่แบบกรณีว่า เอ่อ บอกเลยจริงๆไม่ได้เผาที่ดงกระชูหรอก
ตายที่อื่นอ่า
เออ
แต่ว่าไปแจ้งเลยไปแจ้งที่อำเภอเลย
ผมวิเคราะห์ว่าเป็นอย่างนี้
อืมคิดคิดว่าเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่า
เป็นไปได้ด้วยเหรอ
เออชื่อชื่อนี้
เป็นไปได้ไหมที่ตายที่อื่นแล้วก็อยู่ดีมาบอกอ่ะโอเคน้องฉันเสียชีวิตอยู่ต่างจังหวัดแต่ฉันมาแจ้งว่าโอเค
เออ
น้องฉันเสียที่นี่ลงลงบ้านฉันไปเลยอย่างเงี้ยเป็นไป
อืม
เป็นไปได้เลย
ได้ไหมพ่อ
มันก็อาจจะมีเหมือนกัน
จริงเหรอสมัยก่อนเงี้ยเหรอ
สมัยก่อนมี
บื้
เมื่อครั้ง
ย
เพราะถ้ากำนันและผู้ใหญ่บ้านเป็นให้มันก็ไปอำเภอเขาจบ
อ่าสมัยพ่อแม่ นะเมื่อครั้งสมัยพ่อแม่เกิดมาสี่ปีห้าปียังไม่ได้แจ้งเกิดเลยนะ
เออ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 เรื่องการแจ้งเกิดยังคลาดเคลื่อน
อ่าอาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะเป็นไปได้เพราะสมัยก่อนยังไม่ สะดวกเหมือนแบบนี้นะ
ใช่
แล้วก็หูสองมิดสองคนมีบักหำกับ
บ่มีบ่ผู้หญิงนะ
ลุงเถิกไหนที่มาอยู่
แต่ไม่ต้องสอนอยู่บ่
หำกับเถิกนี่คือน้องของปานีที่ที่พูดถึงเนี่ยเหรอครับ
ใช่ใช่จ้ะ คนชื่อเถิกเขาเรียกลุงเถิกเนาะแกไปอยู่สกลกับเมียแก
มืดเลยทีนี้ ที่ไปแนวใดต่อระบาดทีนี้
<laughs> แม่กับ
เคยมีคนที่ชื่อรัศมีแบบ มาแบบตั้งงานศพหรือเผาอยู่ที่นี่ไหม
บ่มีครับ บ่บ่เคยบ่เห็น บ่ได้ยินจักเทื่อ
บ่มีหรือเจ้าจำบ่ได้
ว่าแม่นบ่มีแหล้ว
แม่ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนนะ โอเค
เห็นไหม
น้องของผู้ที่ซื้อปานี่นี่แม่นบ่
แมน
มาตายอยู่ไส
แต่อยู่หุ่น
ผู้
ตายที่ไหน
ประเทศไต้หวันเฮาใด นอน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 ตาเนาะ
อุ้ยใจเต้นแรงมากตอนนี้คือใจเต้นแรงมาก
เราเคยบอกให้ฟัง
แม่อย่าบอกให้คอยดีใจซื่อๆเด้อ
เออ อันยายนั่นเคยเว้าให้ฟังว่าน้องข่อยนั่นน้องเพิ่นนั่น
น้องเพิ่นเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
มาตายอยู่นี่
ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่งจักเว้าอยู่วางใดดอกว่าข่อยก็บ่มีไผน้อละอันละวางสิผัวเราก็ตายแม่นบ่ ลูกเราก็เป็นทหารก็ตาย โอ้ยตายหมดซะเราว่า บัดนี้ก็น้องสาวเพิ่นก็ตายก่อนผัวอีก
อืม
ตายก่อนตายก่อนนายประสิทธิ์นี่
อืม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 
อันน้องสาวนั่นตายอยู่พูน
พูนคือพูนคือไส
น้อง อยู่พูนน่ะบ้านโคกน้อยแหละเนาะ
อ๋อตายอยู่บ้านโคกน้อย
โคกน้อย
หรอ
จังได๋ว่า
กลับมาที่บ้านยายดาอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากที่ได้ข้อมูลมาเดี๋ยวเรามาถามเพิ่มเติมว่าเขาจะรู้หรือเปล่า เมื่อวานได้แค่ชื่อหมีแต่ยังไม่รู้ว่าตายแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวมาถามเพิ่มเติม
บ่มี บ่บ่ได้ตายอยู่นี่ แต่ว่ายายอยู่นี่บ่ได้ยิน
บ่ได้ยินข่าวแม่นบ่
ไม่รู้ข่าวเลย
ไม่รู้ข่าวแต่แม่ปานี่นี่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาฮะ
กับแม่ปานีเนี่ยคือไปมาหาสู่กันตลอดไหมแม่ ตอนเขาไปอยู่บ้านเปือยแล้วเขายังมาเที่ยวหาแม่ไหม
อืม มา
มา มาบ่อยๆไหม
มาประจำมาประจำ
มาประจำเลยใช่ไหม แต่เขาก็ไม่เคยบอกเรื่องราวของหมีเลย
อืม บ่บ่บ่ เออคือเขาออกจากบ้านไปกับอันผู้เอื้อยผู้ซื้อปานี่นี่ไปเอาผัวอยู่บ้านกระสู้
อ่า
ก็ก็มีลูกกันอยู่สองคนบาดนี้ลูกเพิ่นก็ตายผู้หนึงเนาะตายผู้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 ใหญ่ย่างยังผู้น้อยผู้น้อยตายตายในค่ายทหารลูกแม่ปานี่นั่น
อ่าอ่า
เออมาต่อมาผัวเพิ่นก็ตายเพิ่นเลยไปแต่งงานใหม่บันเปื่อยบาดนี้
อ่า
อืม
ผัวใหม่เพิ่นบาดนี้เพิ่นก็มาตายอยู่กับผัวใหม่มันเปื่อย
จักเว้าอยู่วางใดดอกว่าข่อยก็บ่มีไผน้อละอันระวางสิผัวเราก็ตายแม่นบ่ ลูกเราก็เป็นทหารก็ตาย มันตายเมื่อสาเราว่า บัดนี้ก็น้องสาวเพิ่นก็ตายก่อนผัวอีก ตายก่อนตายก่อนนายประสิทธิ์นี่
อืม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 
อันน้องสาวนั่นตายอยู่พูน
พูนคือไอ้พูนคือไส
น้อง อยู่พูนละบันโคกน้อยแหละเนาะ
อ๋อตายอยู่บ้านโคกน้อย
โคกน้อย
ป้าบอกว่าที่บ้านป้าจะยากจนมาก อ่าแล้ว ตากับยายมีลูกหลายคน เลี้ยงลูกไม่ไหว ก็เลยยกลูกให้คนอื่นไปเลี้ยง อืม ใช่
แม่แม่เคยได้ยินข่าวที่แม่อ่อนเนี่ยยกคนที่ชื่อหมีนี่ให้ใครเลี้ยงไหม
อืมอืมบ่มี
บ่ได้ยกให้ไผ
แม่อ่อนเลี้ยงมาเองเลยตั้งแต่เด็ก
เออตั้งแต่เด็กจนใหญ่มาบ่แม่นจ้ะบ่แม่น
อ๋อบ่แมน
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า